เป็นไงครับผมอันนี้คือผมเปิดเสียงสุดแล้วนะครับ ลำโพงตัวนี้มาในราคา 62 บาทครับ ถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับคลิปก่อนนะครับ ที่ผมเคยทำคลิปไปให้นะครับ ผมเป็นคลิปผมรีวิวลำโพงเจ้าตัวนี้นะครับผม แต่ตัวนี้จะเสียงแบบว่าก็ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ 80 บาทนะครับ ที่รีวิวคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมาดูลำโพงตัวนี้นะครับ ผมเจ้าลำโพงตัวนี้ 62 บาทนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมมารอบๆข้างนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ เพราะเขาเป็นลำโพงแนวแบบว่าเหมือนกับลำโพงคอมพิวเตอร์อะครับ ที่แบบคอมพิวเตอร์แต่งแบบนั้นนะครับ จะเป็นแบบนั้นเลย เนี่ยครับ ขอดูรอบข้างก่อนนะครับ โอเค ปุ่มเปิดเขาจะอยู่ตรงนี้ครับ ด้านข้างนะครับ ตัวกลางเนี่ยจะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับอ่ะลองกดค้างดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดค้างปุ่มนี้ดู
Enter your Bluetooth.
มีเสียงเอฟเฟกต์วืดๆเหมือนเราเปิดคอมด้วยนะครับผมเขาก็จะมีเนี่ยครับผมอันนี้เป็นตัวเพิ่มแสงไฟนะครับ ตัวเนี้ยกดแสงไฟก็จะเปลี่ยนนะครับ ลูกเล่นน่ะลำโพงตัวนี้มีแสงไฟเยอะๆมากเลย รู้สึกว่าแสงไฟมีเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็สวยด้วย เดี๋ยวผมจะมาลอง test เสียงดูนะครับ ว่าจะเป็นเสียงยังไงนะครับเดี๋ยว ลองเชื่อมต่อดูก่อนนะครับ เช่นเดิมนะครับ ผมจะเปิดเป็นเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์เนาะเดี๋ยวผมขอหาดูก่อนนะครับ ว่ามีเพลงอะไรบ้างนะครับ ผมที่มันไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ขอเชื่อมต่อก่อน วิธีเชื่อมต่อก็ง่ายๆนะครับ ผม กดเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ กดค้างไว้นะครับ ชื่อลำโพงตัวนี้มีชื่อว่า V8 นะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราลองหาดูนะครับ V8 ตัวนี้เลยครับผม V8 นะครับ กดเชื่อมต่อไปเลยนะครับ
Bluetooth connected.
เขาจะมีเสียงแบบนี้นะครับ เนี่ย V8 นะครับ แบต 70% นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอลองดูก่อนนะ เป็นไงครับผม อันนี้คือผมเปิดเสียงสุดแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็คือเปิดเสียงสุดไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงปกตินะครับ ผมก็ลดเสียงลงมานะครับ เราสามารถ control นะครับ ผมเสียงได้จากโทรศัพท์เลยนะครับ พอกดโทรศัพท์ลดลงนะครับ เสียงก็จะลดลงไปด้วย เปลี่ยนสีได้ด้วยครับ นี่ครับผม ส่วนรองรับ Memory Card เช่นเดิมนะครับ หันข้างมาตรงนี้ครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นช่องเสียบสายชาร์จ อันนี้ช่อง Memory Card นะครับผม แต่ไม่รองรับแฟลชไดรฟ์นะครับ เวลาเราอยากชาร์จแบตเราก็เสียบช่องนี้ไปเลย เนี่ย แบบนี้ได้เลยนะครับ เวลาที่เราชาร์จแบตมันก็จะเป็นสีแดงขึ้นมาว่าเราชาร์จแล้วนะครับ เสียงดีไหมครับ เดี๋ยวผมอยากเปรียบเทียบกับตัวนี้ให้ดูสักนิดนึงนะครับ อันนี้จะตัวลักษณะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่ามันแตกต่างกันตรงที่อันนี้จะเล็กกว่านะครับ รู้สึกว่าตัวเสียงอันนี้นะครับ ผมลำโพงตัวเล็กๆอันนี้ครับ ผมจะเสียงแรงกว่าสักนิดนึงนะครับ แล้วราคาก็อาจจะเพิ่มขึ้นสัก20 บาทนะครับ ตัวนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ผมอาจจะยังไม่ได้แปะลิงก์ลงในคอมเมนต์นี้นะครับ ส่วนนี้ราคา 62 บาทนะครับ ก็จะขนาดใหญ่ขึ้นหน่อยนะครับ แล้วก็สามารถเล่นสีได้หลายสีในงบ 62 บาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์สินค้าไว้ให้ในทางคอมเมนต์นะครับ ลองไปเลื่อนดูนะครับ ก็จะมีในทางแอป Shopee นะครับผมกับแอป TikTok นะครับผม TikTok ก็จะราคาถูกหน่อยนะครับ ห่างกันประมาณ 10-20 บาทนะครับ 62 บาทครับผม เสียงดีอยู่ครับ นี่เลยครับขนาดใหญ่อยู่นะครับ